สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มื้อนี้พามากินข้าวจ้ะ มื้อนี้ได้ยำวุ้นเส้นจ้ะพี่น้อง มาจ้า มากินนำกันเด้อ วุ้นเส้นเผ็ดๆ เลย ทั้งไทยทั้งนอกมากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ คิดอยากกินอิหยังเผ็ดๆ จ้ะพี่น้อง ย้ายบ้านมาใหม่ อิหยังก็ยังบ่เรียบร้อยดีดอกจ้ะพี่น้อง เฮ็ดลูกชิ้นเองพี่น้อง ลูกชิ้นเฮ็ดเองเด้อจ้ะ ลูกชิ้นเฮ็ดเองพี่น้อง เทิงหุงข้าวจ้ะพี่น้อง คิดว่าเอาส้อมกินมันสิง่ายกว่าเด้อพี่น้อง ทั้งกินทั้งเว้าไปเนาะจ้ะเนาะ ขออภัยเด้อ บ่สุภาพก็ได้ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ย้ายบ้านมาอยู่ทางเหนือจ้ะ คนละทิศคนละทางกันเลยกับหม่องเก่าพี่น้อง คนละเขต คนละภูมิภาคกันเลย อันนี้อยู่ทางเหนือจ้ะ เหนือสุดเลยพี่น้อง เขาเอิ้นว่าเมืองออลโบเด้อจ้ะ เอาลูกย้ายมาโรงเรียนนำกันหมด เสียงจรวดจ้ะพี่น้อง เมืองนี่มีคนอยู่ประมาณล้านกว่าคนจ้ะพี่น้อง ประมาณ 1,700,000 คน เมืองใหญ่มากเลยจ้ะ ก็มนย้ายไปอยู่นี่ตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วเด้อจ้ะ ช่างเขาเจ้ามาเฮ็ดท่อน้ำพี่น้อง เที่ยวย่างเข้าย่างออกอยู่ เขาเจ้ามาขอเปิดน้ำ เช็คน้ำ ย้ายมาอยู่นี่ก็โชคดีพี่น้อง <coughs> งานอยู่ฝั่งทางนั้นก็ลาออกหมด ทั้งงานประจำแล้วก็งานที่เฮ็ดเอ็กตร้ามื้อละ 2 ชั่วโมงเนาะพี่น้อง ก็เลยลาออก ทั้งสองหม่อง แล้วก็มาสมัครหม่องใหม่ หม่องที่อยู่เมืองออลโบนี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็โชคดี โชคดีมาได้งานพี่น้อง สมัครปั๊บก็เขาเรียกสัมภาษณ์ เขาก็รับเลยจ้ะ งานเต็มเวลาพี่น้อง อาทิตย์ละ 37 ชั่วโมงจ้ะ เฮ็ดงานอยู่แผนกอันขายยาพี่น้อง แผนกเฮ็ดยานะจ๊ะ ทำความสะอาด อยู่เป็นแบบโรงพยาบาลจ้ะพี่น้อง โรงพยาบาลในเมืองออลโบนี่แหละจ้ะ แต่ว่าเป็นแผนกของอันอโปเทค ร้านขายยาจ้ะพี่น้อง ทำความสะอาดไอ้ตรงห้องแล็บห้องหยังที่เขาเอาผลิตยานะจ๊ะพี่น้อง จ้ะ คนอยู่ในแผนกก็ประมาณ 10 คนจ้ะพี่น้อง ก็สมัครไว้ตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้วพี่น้อง เดือนมิถุนาแล้ว เขาเรียกสัมภาษณ์เดือนมิถุนา ก็เริ่มเฮ็ดนี่วันที่ 2 กันยาจ้ะพี่น้อง เริ่มเข้างาน แต่ก่อนก็เคยเฮ็ดแต่งานโรงเรียนเนาะจ้ะ ก็มาได้งานแบบนี้ก็เขาให้เฮ็ดประมาณ 4 มื้อ แล้วก็หยุดมื้อหนึ่ง แล้วก็เดือนหนึ่งก็จะให้เฮ็ดเสาร์อาทิตย์จ้ะพี่น้อง ก็ช่วงกลางเว็นตลอดจ้ะ งานประจำงานบรรจุพี่น้อง ก็เฮ็ดถึงปีก็ได้เงินเดือน <coughs> ได้เงินเดือนประจำพี่น้อง เงินเดือนทุกเดือนเนาะจ้ะ ก็งานสำคัญที่สุดเนาะจ้ะพี่น้อง ไปอยู่หม่องใดก็ขอให้มีงานเฮ็ดเนาะจ้ะ มีงานเฮ็ดเลี้ยงโตเจ้าของ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ก็ดีใจแล้วพี่น้อง ก็บ่คิดสิให้ผู้ใดมาเลี้ยงดอกจ้ะพี่น้อง เลี้ยงโตเจ้าของเองดีที่สุดเนาะจ้ะ ก็ <coughs> เริ่มงานเข้าประมาณ 10 โมงครึ่งจ้ะพี่น้อง เลิก 6 โมงครึ่ง ก็จะประมาณเฮ็ดไปอาทิตย์หนึ่ง ก็หยุดอีกเสาร์อาทิตย์ แล้วก็อาทิตย์หน้าพู้นก็เข้ายามมื้อเช้าพี่น้อง เข้า 6 โมง เลิกบ่าย 2 มันสิมีสามกะเด้อพี่น้อง มีเข้ายามมื้อเช้าก็ 6 โมง เลิกบ่าย 2 แล้วก็เข้าช่วงบ่าย 10 โมงครึ่ง เลิก 6 โมงครึ่ง แล้วก็เข้าเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณยามมื้อเช้า 8 โมง เลิกบ่าย 3 หยังซี้ล่ะพี่น้อง ก็เขาก็สิบวกค่ากะค่าเงินเดือนก็เพิ่มขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้อง ได้งานเฮ็ดเนาะ โรงพยาบาลก็อยู่บ่ไกลบ้านพี่น้อง ประมาณ 10 นาที หม่องเฮ็ดงานมันก็ประมาณ 10 นาที โรงเรียนลูกสาวนี่ก็ไปบ่ไกล 5 นาทีนี่แหละจ้ะ แต่ว่าถ้ายามมื้อเช้านี่รถติด รถติดพี่น้อง เป็น 15 นาทีพู้นละ รถติด รถหลายทางเลยพี่น้อง เพิ่งเคยเห็น 7 โมงครึ่งก็เริ่มออกจากบ้าน ไปส่งลูกสาว ที่ทำงานแฟนก็อยู่ ก็บ่ไกลปานใดพี่น้อง ประมาณ 20 นาทีเนี่ย ขี่รถไป ไปทางด่วนเนาะจ้ะ ไปมาสะดวกกันทุกทาง อยู่ไกลผู้คน ก็ยังบ่เคยเห็นคนไทยอยู่แถวนี้เด้อจ้ะพี่น้อง เดือนสิงหานี่มนก็บ่ได้เฮ็ดงานจ้ะ เริ่มได้เฮ็ดก็กันยาพี่น้อง เงินเดือนก็บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง เดือนสิงหานี่ต้องให้ขอแฟนไปซะก่อนเดือนหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง โชคดีที่มีคนซอยสนับสนุนจ้ะ ซอยเหลือกันไปจ้ะพี่น้อง บ่ว่าผู้ใดเนาะจ้ะ กินข้าวไปนำพี่น้อง มันจั่งบ่แสบท้อง ก็ช่วงต้นเดือนก็เริ่มเก็บย้ายของกันจ้ะพี่น้อง เร่งย้ายของ ก็อยากกลับเมืองไทยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าพ่อก็ป่วย ป่วยหนัก ก็ย้ายของก็ว่าสิย้ายแล้วพี่น้อง ก็หลายทาง ย้ายทั้งของแฟนนำ หนักคักพี่น้อง เมื่อย แล้วก็พ่อก็มาเสียพี่น้อง พ่อมาเสียไปเมื่อวันที่ 10 นี่จ้ะ หมด ก็เสียใจหลายพี่น้อง เพราะว่าก็มาย้ายบ้านแล้วก็มันหลายอย่างพี่น้อง ได้สิลูกโรงเรียนมันก็อยากกลับบ้านพี่น้อง ตอนที่พ่อเสียจัดงานอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะ แต่ว่าก็ต้องเลือกพี่น้อง ก็เดี๋ยวก็สิได้กลับพี่น้อง ให้เฮ็ดงานเข้าไปได้จักระยะหนึ่ง ให้มันพอมีวันหยุดวันหยังก็สิกลับไปบ้านทำบุญหาพ่อเนาะจ้ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เขียนเข้ามาให้กำลังใจ ก็บางเทื่อก็คิดฮอดพ่อเนาะจ้ะพี่น้อง มันบอกบ่ถูกเนาะ มันอธิบายเป็นคำพูดบ่ได้จ้ะ ก็ไผบ่เคยสูญเสียก็มันก็บ่รู้สึกจุดนี้จ้ะพี่น้อง ก็ต้องสู้กันต่อไปจ้ะพี่น้อง ก็แม่ก็ยังอยู่ก็ให้กำลังใจกันไปเนาะจ้ะ ก็สักมื้อหนึ่งก็สิได้กลับไปบ้าน ไปทำบุญให้พ่อเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เว้าบ่ออกจ้ะพี่น้อง มันหลายอย่าง มันอยู่นี่ก็ต้องเฮ็ดให้ดีที่สุด หน้าที่เฮา ก็ได้แต่ส่งเงินไปซอย แล้วก็โทรไปให้กำลังใจคนอยู่บ้านจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็บ้านก็หลังบ่ใหญ่ดอกจ้ะพี่น้อง หลังสองชั้นจ้ะ อยู่แถบนี้เขาสิอยู่สองชั้นกันพี่น้อง เมือง เพราะว่ามันเป็นเมืองใหญ่ที่ดินมันแพงจ้ะ เช่าก็แพง ซื้อก็แพงจ้ะพี่น้อง บ้านแถวนี้ ก็อยู่สองชั้น ลูกชายลูกสาวอยู่ชั้นเทิงจ้ะพี่น้อง ก็ชั้นล่างก็มีห้องนอนจ้ะ ก็ห้องครัว ห้องรับแขก แล้วก็มีห้องน้ำ เดี๋ยวมื้อหลังสิเปิดบ้านให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเว้า มาส่งข่าวเว้า เฮ็ดกับข้าวสู่กินจ้ะ เฮ็ดจานใหญ่ๆ เลยพี่น้อง มันอยากกินเผ็ดๆ มาจ้ะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็บ่อยากให้มันยาวคักเนาะจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้าสู่กันฟังอีกเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันต่อไปแหน่เด้อจ้าเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง ไปละจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ